หากมองจากมุมสูง จากคาบสมุทรสทิงพระลงมาตามแนวชายฝั่งถึงทะเลสาบสงขลา จะโอบล้อมด้วยเมืองที่เต็มไปด้วยความหลากหลายทางเศรษฐกิจ ขณะที่ลงมาทางใต้จนถึงชายฝั่งบริเวณอ่าวปัตตานีทอดยาว เชื่อมโยงผู้คนที่มีศรัทธา วัฒนธรรม และวิถีชีวิตที่ลึกซึ้ง นี่คือพื้นที่ที่ธรรมชาติ เขา ป่า นา เล อันอุดมด้วยเศรษฐกิจและสังคมที่เติบโตไปพร้อมกัน และในความหลากหลายนี้ เราเห็นถึงโอกาสที่จะร่วมกันคิด ร่วมกันมองไกล และร่วมกันวางแผนเพื่อสร้างอนาคตที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง นี่คือการเดินทางของเรา โครงการการจัดทำการประเมินสิ่งแวดล้อมระดับยุทธศาสตร์สำหรับแผนแม่บทการพัฒนาเชิงพื้นที่ของจังหวัดสงขลาและปัตตานี หรือ SEA สงขลาปัตตานี เพื่อสร้างสงขลาและปัตตานี สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน การประเมินสิ่งแวดล้อมระดับยุทธศาสตร์ หรือ SEA คือเครื่องมือที่ช่วยให้กระบวนการวางแผนพัฒนาคำนึงถึงความสมดุลทุกมิติ ทั้งเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม และเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมกันกำหนดทิศทางเพื่อพาเราทุกคนไปสู่ความยั่งยืนร่วมกัน โดยขั้นตอน SEA มีทั้งหมด หก ขั้นตอนหลัก และมีเวทีรับฟังความคิดเห็น และการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนมากกว่า สี่สิบ เวที ผู้เข้าร่วมมากกว่า สองพัน คน โดยผลของแต่ละขั้นตอน SEA จะได้บูรณาการกับการจัดทำแผนแม่บทต่อไป ขั้นตอน SEA ขั้นตอนที่หนึ่ง คือการกำหนดขอบเขต ได้มีการศึกษาข้อมูลของพื้นที่ และร่วมกันกำหนดทิศทางการพัฒนาที่จะเกิดขึ้น สะท้อนจากทั้งความต้องการจริง ศักยภาพจริง และปัญหาจริงของคนในพื้นที่ เพื่อกำหนดประเด็นที่ควรพัฒนา เมื่อรู้แล้วว่าพื้นที่ควรพัฒนาเรื่องอะไร จากนั้นจึงแลกเปลี่ยนอย่างสร้างสรรค์และเคารพซึ่งกันและกัน จนสามารถหลอมรวมความคิดเห็นเหล่านั้น สู่การกำหนดเป้าหมายการพัฒนา คือการพัฒนาจังหวัดสงขลาและปัตตานี ให้เป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจภาคใต้ ด้วยการพัฒนาเศรษฐกิจยั่งยืน บนฐานทรัพยากรและความหลากหลายทางวัฒนธรรม อันสะท้อนความเชื่อมโยงระหว่างศักยภาพของพื้นที่ กับแนวทางการพัฒนาในอนาคตที่ยั่งยืน คำถามต่อไปคือ จะพัฒนาอย่างไร นี่คือจุดเริ่มต้นของขั้นตอนที่สอง การพัฒนาทางเลือก การพัฒนาทางเลือกที่พาความเป็นไปได้ของกิจกรรมการพัฒนาเชิงพื้นที่ และจุดเน้นที่แตกต่างไปแลกเปลี่ยนกับความเป็นจริงในพื้นที่ มาร่วมสร้างทางเลือกที่สอดคล้องกับศักยภาพพื้นที่ ได้ผลลัพธ์เป็นทางเลือกการพัฒนาเบื้องต้น ห้า ทางเลือกจากนั้นจึงเข้าสู่ขั้นตอนที่สาม การประเมินทางเลือก เมื่อมีทางเลือกที่เป็นไปได้ คำถามสำคัญคือ ทางเลือกไหนที่เหมาะสมที่สุดสำหรับพื้นที่นี้ คำตอบนี้ได้จากการประเมินทางเลือกด้วยข้อมูล หลักเกณฑ์ และเสียงของคนในพื้นที่ ผลจากการประเมินทางเลือกเบื้องต้น และการปรับแต่งทางเลือกให้เกิดความเหมาะสม และครอบคลุมประเด็นที่สำคัญของพื้นที่ได้นำทางเลือกการพัฒนาพื้นที่บนฐานทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมสังคมและวัฒนธรรมเป็นแกนหลักแล้วนำทางเลือกรองที่เน้นการท่องเที่ยวการเกษตรครบวงจรศูนย์กลางการค้าและธุรกิจและแผนของภาครัฐในพื้นที่ซึ่งมีความสำคัญไม่แพ้กันมาบูรณาการอันนำไปสู่การกำหนดกิจกรรมการพัฒนาเชิงพื้นที่ของทางเลือกที่เหมาะสมรวม ยี่สิบเก้า กิจกรรมครอบคลุม แปด หัวข้อการพัฒนาทั้งการยกระดับการพัฒนาการเกษตรและอุตสาหกรรมแปรรูปสินค้าเกษตรเช่นเกษตรกรรมยั่งยืนเกษตรอัตลักษณ์พื้นถิ่นเกษตรอัจฉริยะอุตสาหกรรมยางและไม้ยางอุตสาหกรรมอาหารและอาหารฮาลาลการพัฒนาท่องเที่ยวและบริการการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเชิงนิเวศเชิงสุขภาพและเวลเนสการศึกษาและไมซ์การพัฒนาการค้าและการคมนาคมขนส่งการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานการคมนาคมขนส่งเชื่อมโยงจุดสำคัญของการค้าการลงทุนในพื้นที่การค้าชายแดนรวมถึงการพัฒนาเมืองน่าอยู่อัจฉริยะและไม่ลืมที่จะต้องอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติทั้งป่าไม้ป่าต้นน้ำลำน้ำแหล่งน้ำเรื่อยไปจนถึงปากแม่น้ำป่าชายเลนชายฝั่งและทะเลและระบบนิเวศเฉพาะอย่างทะเลสาบสงขลาและอ่าวปัตตานีซึ่งด้านหนึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงและผลกระทบจากภัยพิบัติด้วยแนวทางที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและการพัฒนาการจัดการขยะและมลพิษสิ่งแวดล้อมอย่างครบวงจรโดยเน้นจัดการอย่างเป็นระบบตั้งแต่ต้นทางอย่างไรก็ตามการพัฒนาตามแนวทางดังกล่าวอาจสร้างทั้งผลกระทบด้านบวกและลบต่อพื้นที่ขั้นตอนที่สี่จึงจำเป็นต้องวางมาตรการเพื่อความยั่งยืนเพื่อให้ทางเลือกที่เหมาะสมเดินหน้าได้อย่างยั่งยืนโดยมาตรการประกอบด้วย หนึ่ง มาตรการสนับสนุนและส่งเสริมที่มุ่งเน้นการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์การสร้างขีดความสามารถผ่านองค์ความรู้ทักษะฝีมือระบบตลาดและความเข้มแข็งของสถาบันทางสังคม สอง มาตรการหลีกเลี่ยงและป้องกันผลกระทบมุ่งเน้นไปที่ระบบการวางและบังคับใช้ผังเมืองการกำหนดโซนนิ่งที่ชัดเจนการใช้แผนที่เกษตรเพื่อการบริหารจัดการเชิงรุกและการออกแบบโครงข่ายคมนาคมที่คำนึงถึงมิติทางนิเวศวิทยา สาม มาตรการแก้ไขผลกระทบที่มุ่งเน้นใช้หลักการธรรมชาติเพื่อฟื้นฟูระบบนิเวศชายฝั่งเช่นการใช้ป่าชายเลนป้องกันชายฝั่งการฟื้นฟูนาร้างให้กลับมาใช้ประโยชน์ได้อีกครั้ง สี่ มาตรการลดผลกระทบที่มุ่งเน้นและสนับสนุนการลงทุนในเทคโนโลยีและระบบการจัดการสิ่งแวดล้อมที่มีประสิทธิภาพและ ห้า มาตรการทดแทนหรือชดเชยที่มุ่งเน้นการสร้างอาชีพทดแทนให้ผู้ได้รับผลกระทบควบคู่ไปกับการชดเชยความเสียหายรวมถึงการเข้าถึงบริการสาธารณะเช่นน้ำสะอาดการศึกษา บริการสุขภาพ เป็นมาตรการเสริม มาตรการเหล่านี้คือแผนป้องกันเพื่อให้แผนพัฒนาไม่ใช่แค่ทำได้ แต่ทำได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน และไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังอย่างแท้จริง ขั้นตอนที่ ห้า ถัดมาจึงเป็นการจัดทำแผนติดตามและประเมินผล SEA และแผนแม่บท เพื่อเป็นระบบการติดตามและประเมินผลที่ชัดเจน และสามารถติดตามได้ในทางปฏิบัติ และสุดท้าย ขั้นตอนที่ หก คือการจัดทำรายงาน SEA ซึ่งนำไปบูรณาการในการจัดทำแผนแม่บทการพัฒนาเชิงพื้นที่ของจังหวัดสงขลาและปัตตานี ทั้งสองผลลัพธ์ในขั้นตอนที่ หก นี้ คือประจักษ์พยาน การร่วมคิด ร่วมเลือก ร่วมมองไกลให้รอบด้านอย่างยั่งยืน ของคนในพื้นที่สงขลาและปัตตานี ความคาดหวังไม่ใช่เพียงให้แผนแม่บทได้ถูกใช้จริง แต่คือให้แผนนี้ทุกคนรู้สึกเป็นเจ้าของร่วมกัน บนความเข้าใจในศักยภาพ รากฐานของวิถีชีวิตและวัฒนธรรม ความเป็นพี่เป็นน้อง การไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เป็นแผนที่ทุกคนมีส่วนร่วมในการกำหนดอนาคตที่ยั่งยืนร่วมกัน ตลอดกว่า สอง ปีครึ่งที่ผ่านมา เราร่วมเดินทางผ่านคำถาม ความหวัง ความแตกต่าง หยาดเหงื่อ แรงกาย แรงใจ ผ่านเวทีพูดคุยแลกเปลี่ยน ถกเถียงอย่างจริงใจ จนกลั่นออกมาด้วยพลังของการมีส่วนร่วม และความมุ่งมั่นร่วมกันของทุกภาคส่วน จนเป็นสิ่งที่มากกว่าแผน เพราะสิ่งที่ได้ไม่ใช่แค่แผนธรรมดาฉบับหนึ่ง แต่เป็นแผนของเราสำหรับบ้านของเรา SEA สงขลา ปัตตานี